แม่ต่อเก่งมาก
ของเก่ารอบตัว
คือเราก็ห่วงเขาด้วยแล้วก็เราก็ห่วง
แม่ก็ทำเท่าที่แม่ทำได้
อีกอันหนึ่งด้วยว่าความจริงไปทาคือแบบหนูไม่สวย
กลัวบ้านไม่สวย
วันนี้หนูยึดรายการแทนพัด
เป็นวันใหม่พาไป
เดี๋ยวจะพามาดูสตูค่ะ สตูดิโอคุณแม่ค่ะ
เกือบหงาย ครับ เดี๋ยวนี้ก็จะพา เดี๋ยวให้วันใหม่เป็นคนพาเชิญทัวร์ ทั่วทุกมุมบ้าน
พูดไปแล้ว
อ้าว
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอันนี้เป็นที่ถ่ายละครเหมือนกัน
เดี๋ยวพาเอารายการคืนแล้ว
ให้น้องทำงาน
ไม่รู้ชื่อบ้านอ่ะ
เอ้านี่ไงถ้าสตูดิโอคุณแม่มีบ้านกี่หลังก็ต้องอธิบาย
สองหลัง
อันนี้คือเรียกว่าบ้านหลังเล็ก จริงๆไม่ได้เล็กหรอกแต่ว่าพอดีมีสองหลังแล้ว อันนี้เล็กกว่าก็เลยเรียกว่าบ้านหลังเล็กครับ แล้วก็บ้านด้านหลังอันนี้เรียกว่าบ้านขาว เอาวันใหม่ไปพาพี่เขาไปดูแต่ละที่
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายละครเป็นโซฟานั่งเล่น ห้องนอนค่ะนอนได้เป็นห้องพัก นักแสดงก็ได้ค่ะหรือจะมาถ่ายก็ได้ค่ะอันนี้ห้องน้ำค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
ที่นอนนี่เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้
อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ก็คือตรงนี้ส่วนใหญ่ห้องนี้จะเอาไว้แบบว่า เป็นห้องดูว่านักแสดงเล่นยังไงบ้าง อันนี้ค่ะก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นหรือห้องพักนักแสดงห้องแต่งตัวค่ะ
คือห้องเนี้ยเป็นมาหลายห้องมาก เป็นห้องนอน
ห้องเรียน
ออฟฟิศ เป็นห้องเรียน เป็นร้านอาหารคือเขาทำมาหลายแบบมากเลย บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านเหมือน บ้านคุณแม่ที่เวลาแบบ แม่ชอบทำกับข้าว ก็จะเป็น feel บ้านหลังนี้บ้านอบอุ่น
ระหว่างสองหลังเนี้ยชอบโซนไหน
ชอบห้องนี้ชอบห้องนี้เพราะห้องเนี้ยมันเหมือน ส่วนมากอะเวลาผมมาอยู่สตูอะถ้าเวลาในวันที่ไม่มีงานอะนะผมอาจจะอยู่ห้องนี้ เพราะว่า มันแบบหลายมันแบบอยู่ครัวนั่งโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยจริงๆอะผมมีออฟฟิศตัวเองอยู่ข้างล่าง
ใครคุมการผลิตมากที่สุด
จริงๆก็เป็นแม่ จริงๆชื่อสตูดิโอคุณแม่เนี่ยมันก็คือจากว่าเพราะว่าแม่อยากทำ แล้วก็คิดกันนานมากว่า เฮ้ยจะใช้ชื่อว่าอะไรดี ให้มันแบบน่ารักน่ารักจำง่ายๆอะไรเงี้ยครับเออสุดท้ายก็เอาในเมื่อแม่อยากทำก็สตูดิโอคุณแม่
แล้วแม่ก็ลุยเยอะด้วย
แก้ของเขาหมดเลยแก้ช่างหมดเลย ไม่เชื่อช่างด้วย <laughs> เก่งกว่าช่าง
กระป๋องทอง
เป็นความภูมิใจที่ได้ของถูก
รู้จักห้างอะไรชื่อฝรั่งฝรั่งอ่ะ เนี่ยดูสิ
นี่กี่บาทนี่ดีกว่าอันนี้ดีกว่าโถอันนี้กี่บาท
อันนี้เป็นเซตทั้งหมด
อันนี้กี่บาท
ประมาณ 1,500 มั้ง 1,000 หรือ500 บาท จริงๆเขาอาจจะซื้อกัน300ก็ได้นะ อันนี้ก็คือแถวแถววัดสวนแก้ว ยอมซื้อแพงๆนะคะเพราะว่าคุณประกรณ์
อันนี้เท่าไหร่แม่
ชอบ
อันนี้
ตัวนี้500 บาท บ้านหลังนี้ตอนที่เรามาเจอกันน่ะเขา53 ปีแล้ว แต่ว่าเจ้าของเขาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยพวกหลายๆไม้หลายๆที่เลยอ่ะ ก็คือสรุปแล้วเป็น100 ปี
ทำอะไรบ้าง
ใช่ทำทุกอย่างเลยเพราะว่า
ทาสี
คือแม่ก็จะมาคุกคีอยู่ที่นี่ตลอดแล้วก็แบบอะไรที่ไม่ต้องทำก็คือจะทำก็เป็นคนชอบทำอย่างเงี้ย ทาสีขัดพื้น
ทาสี ปูกระเบื้อง
อะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือไปช่วยเขาทำแบบเล็กๆน้อยๆบางทีอย่าปีนเก้าอี้ขึ้นไปทาอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะแบบทา
โวยวาย
ใช่แต่ทีนี้เราก็จะบอกว่าแบบ
โวยวาย
เออคือเราก็ห่วงเขาด้วยแล้วก็เราก็ห่วง
แม่ก็ทำเท่าที่แม่ทำได้อะแหละ
อีกอันหนึ่งด้วยว่าความจริงคือไปทาคือแบบมันไม่สวย
อ๋อใช่ใช่
เก็บงานเก็บงาน
สรุปคือกลัวบ้านไม่สวย
พอทาแล้วก็แบบเขาก็ต้องมาเก็บใหม่อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไปเป็นภาระช่างอีก
ใช่
จริง
ครับ
ตรงไหน
แม่ชอบบ้านหลังนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
ชอบหมดเลยชอบระเบียงชอบรูปทรงที่เรารู้สึกว่าเหมือนกลับไปเห็นบ้านทรงเดิมๆ
ชอบผมก็ชอบทั้งสองฝั่งนะเพราะว่ามันก็สวยกันคนละแบบชอบครัว
อ๋อเหรอ
ใช่ครัวสวยเอาไปดูห้องนี้
ชอบถ่ายรูป
ใช่
มีของจุกจิกเยอะ
ห้องนี้คือ ห้องนั่งเล่นริมสวน
ห้องเนี้ย ใช่แต่ว่ามันจะ บรรยากาศมันจะเหมือนกับเป็นห้องแบบคล้ายๆริมทะเลหน่อยเพราะว่าใช่
เป็นเก้าอี้โรงหนังสมัยก่อน
แม่ไปหามาได้ใช่ไหมคะ
เหมือนเก้าอี้ในหอประชุมอ่ะ
ขออวดคนออกแบบหน่อย
คอมเมนต์เยอะไหมคะแม่แกงานบอกเยอะไหมคะ
ส่วนใหญ่แม่เขาจะเป็นทีมดีไซน์ด้วยกันเลยค่ะ
ทีมช้อปปิ้งได้ไหมคะ
ก็คือแก้ไปทำไปเลย
ถ้าแม่บอกว่าอยากได้อย่างนี้คือต้องยอมเรา
ต้องยอมแพ้แม่ใช่ไหม
ใช่ต้องยอมแพ้ค่ะ
แม่อันนี้แพงไหม
400 บาทค่ะ
อุ้ย
นี่นำเสนออันนี้ราวบันได นี่คือขาโต๊ะคือราวบันไดอันนี้ตั้งใจเลยหาซื้อตู้กับข้าวไม่ได้ แต่มันได้ตู้ใบนี้มาคือมันไม่ใช่ตู้กับข้าวมันคือตู้โชว์ตรงนี้เป็นกระจก นี่เป็นกระจกแต่ว่าแม่ไปซื้อหวายมาเปลี่ยนเอากระจกออกแล้วก็มาตีอย่างเงี้ยให้เป็นตู้กับข้าว โถใบนี้200 บาท200 บาท เนี่ยนำเสนอห้องนอน ใช่ป่ะ
ผ้าม่านก็ คิดเอาเองว่าต้องเป็นแบบนี้
นี่เพราะว่าก็เย็บเองค่ะ
ซื้อผ้าเองเย็บเอง
ซื้อผ้าเองเย็บเองอันนี้นะคะ เป็นหนังสือนิยายเก่า นี่เรื่องอะไรเคยได้ยินมาแก้วกลางดง ป่ากามเทพ
ตรงนี้เราก็จะเซตเป็นเหมือนให้ feel แบบ ห้องอ่านหนังสือ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกข้างบน ดูดิเก่าเก่า
อันนี้นะ
ทำอะไรมาเนี่ย
ทั้งเซตเนี่ย 3,000 บาท เราก็สงสารคนขายเนาะถ้าบางอันที่แม่ไม่อยากได้อ่ะบอยรีบหนีเลยอ่ะ
คือเวลาไปซื้อของใช่ปะ พ่อค้าจะแบบ เหมือนแม่เดินไปแล้วอยู่ว่า แม่ต่อเก่งมาก
คือ ซื้อเก่งต่อเก่งหาเก่ง ผมไปกับแม่มาคือเหมือนกับเข้าไปนั่งอยู่ในดงของเก่าๆแล้วก็นั่งของเก่ารอบตัวเลย
แล้วก็
แล้วหยิบอันนึงนะคืออันนึงคือแบบต้องแบบ ลองปาดดูโอ้โหดำฝุ่นเคอะไปหมดเลย
นี่คือท่านั่งของแม่ใช่ไหม
อันนี้กระจกเขาเจ้าของให้มาครับ
อุ๊ยกระจกสวยมากเลยอ่ะ
กระจกบ้านเราเรียกกระจกทวีภพ
ทวีคมไหม
บ้านเราเรียกกระจกทวีภพ
บ้านหลังนี้เหลือห้องไหนอีก
ห้องแล้ว
ห้องทำงาน นี่เลย
เนี่ยขนาดว่าไปช็อปเรื่อยๆของในตู้ยังไม่มี
คุณแม่ซื้อของเก่งไหม
เก่งค่ะ
ต่อเก่งไหม
ก็คือปกติไม่เคยซื้ออะไรเลยค่ะแล้ว
ซื้อแต่เฟอร์นิเจอร์
พอบ้านมาปุ๊บซื้อเฟอร์นิเจอร์เยอะมากเลยค่ะไม่รู้ลงทุนไปเท่าไหร่เลย
ระเบียงเนี้ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าบอยเป็นคนบอกว่าอยากได้ระเบียงเดิมเลยไม่มีก็คือมันแค่นี้ขอบเขตของบ้าน
ปกติไม่มีระเบียงชานออกมา
ใช่ค่ะแล้วก็ต่อเติมเป็นระเบียงออกมา
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go.
ครับผมครอบครัวของเรานะครับก็ฝากสตูดิโอคุณแม่ด้วยนะครับตอนนี้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพนิ่งนะครับถ่ายพรีเวดดิ้งก็ได้หรือว่าจะมาจัดงานแต่งงานนะครับเป็นงานเช้างานมั่น ภาพเคลื่อนไหววิดีโอต่างๆเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับที่063นะครับ921 0246ครับ
ครับฝากด้วย
มากันเยอะๆนะคะ
ครับ
บ้านสวยนะคะที่จอดรถสะดวกสบาย รองรับได้
แล้วก็ ราคาย่อมเยาไม่แพงครับ
ฝากด้วยครับตัวนี้ของคุณแม่สวยแน่นอนครับผม
แน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับสตูดิโอคุณแม่สวยจริงๆครับผม
เอาหน่อยไป
มากันเยอะๆนะคะ
แนะนำฮะ โอเคเชิญครับบ๊ายบาย
We are all looking for adventure.